สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wimol ยิ่งย่อง Channel นะคะ วันนี้ Wimol ก็จะพามาชมบวบนะคะ บวบอันนี้ Wimol เก็บมาประมาณรุ่นสี่แล้วนะคะเนี่ย รุ่นสี่อย่างงามมากเลย ยังออกลูกเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ลูกเขาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่เนี้ย Wimol เห็นมันก็จะพยายามเอาลง พยายามเอาลงดึงเอาลงมาให้เขายืดไม่ให้เขางอค่ะ เนี่ย ปลูกแบบธรรมชาติค่ะ ไม่ได้เร่งปุ๋ยเร่งอะไร แล้วจะมีเน่าก็มีนะคะเนี่ยเน่า เดี๋ยว Wimol ก็จะ อันนี้เน่าค่ะ เดี๋ยว Wimol จะตัดออกเลย เนี่ยตัดออกเลยค่ะ เยอะมากเลย เนี่ยเนี่ยรุ่นสี่นะคะ Wimol เก็บไปทาน เก็บไปขาย หลายรุ่นแล้ว เยอะมาก และอันนี้ก็คือ เมื่อกี้ Wimol ไปเปิดดูตาม ตามใบนะคะ เนี่ย อันนี้เขาซ่อนอยู่ในใบงอเลย ไม่ได้เอาลงมา ผลก็เลยงอเลย นี่ค่ะเขาชอบซ่อน ใบเขาเยอะ นี่อีก นี่อีก นี่อีกค่ะเนี่ย นี่ อันนี้ก็ทานได้แล้ว เยอะ เยอะมากค่ะ นี่ออกตามไอ้นี่ด้วยอะ ตามโคน ออกเยอะ เยอะ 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 เยอะมาก อันนี้เราไม่ค่อยได้ Wimol ไม่ได้มาดูเขาแบบ เขาออกแล้วเขาก็ค้างตามใบค่ะ ก็เลยงอ เนี่ยค่ะ เนี่ยงอหมดเลย เดี๋ยว Wimol ก็จะมาคอยดูตลอด เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยตรงค่ะ เพราะ Wimol คอย เนี่ย อันนี้ตรงค่ะ งาม งามมากค่ะ อืม เออ อันนี้ต้องดึงออกเลยค่ะ ปลูกอันนี้คุ้มเลยค่ะ ปลูกไม่มีต้น ไม่ ไม่ ไม่กี่ต้นเนี่ยคุ้มเลย อันนี้ก็พามาชมเอ่อ แตงกวานะคะ คลิปที่แล้วเขายังไม่โตเท่าไหร่เลยค่ะ คลิปนี้โตมากๆ โตขึ้นมาแล้วค่ะนี่ Wimol ก็จะลองปลูกแตงกวาหน้านี้ดูนะคะ หน้าฝนกับหน้าหน้าฝนผสมหน้าร้อนบอกไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อน ไม่รู้แตงกวาจะแคะแกนหรือเปล่า แต่ก็ใช้ได้นะคะ ก็ไม่แคะแกนนะคะดู แต่แต่ดูสิคะ ดูสิคะเพื่อนๆ นี่คือศัตรูร้าย ของแตงกวานะคะ นี่ค่ะ นี่ Wimol จะคอยมากำจัดตลอด นี่ นี่ ยังไง คอยจะมาแทะค่ะ แทะใบเนี่ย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  เนี่ย Wimol ก็จะดูแลเขา หน้าฝน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวแดด คิดว่าเขาไม่โตด้วยซ้ำค่ะ โตค่ะ แล้วดูสิคะที่เนี่ยแมลงมาแทะ มันก็จะใช้น้ำส้มฟันอ้อยฉีดนะคะเนี่ย เนี่ยมาอีกแล้วค่ะ มาเห็นกันจะๆเลยเนี่ย เห็นกันจะๆเลยเนี่ย มันก็บี้เนี่ย เนี่ยดูสิ ไม่อยากใช้สารเคมีอะค่ะ มันจะปลูกไม่เยอะค่ะ ปลูกแค่สิบต้น พื้นที่มันน้อยค่ะ พื้นที่เขาน้อยมาก เพราะว่าเราก็ปลูก ปลูกเยอะค่ะ ปลูก ปลูกกล้วย ปลูก ปลูกผักต่างๆค่ะเนี่ย ก็ที่เหลือก็เราก็แจมๆ ผักนู่นผักนี่เข้าไปค่ะ นี่ใบยะนาง อันนี้ก็พ่อบ้านเขาก็มาลงกล้วย กล้วยไข่ไว้เต็มเลย ถั่วก็เริ่มไม่นี่นะคะ เลื้อยเลยค่ะ เลื้อยสูงมากเลยค่ะ ถั่ว เดี๋ยวน่าจะมีดอกมีฝักเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวจะได้เก็บไปทานแล้วค่ะ ถั่ว ใบก็ ใบใหญ่ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย ถ้าฝนตกบ่อยๆน่ะ คือเพี้ยค่ะจะมาลงนะคะ เพี้ย เพี้ยสีดำๆค่ะ เราต้องคอยดูค่ะ เดี๋ยวไม่กี่วันก็น่าจะได้ติดดอกติดผลแล้วนะคะ มะเขือก็เริ่มโตแล้วนะคะ เริ่มโตแล้ว อันนี้ค่ะ แต่แมลงมารบกวนตลอดเลยค่ะ กินใบพรุนหมดเลย อันนี้โตแล้วนะคะ ผักบุ้ง ผักบุ้งจีนนะคะ โตแล้วนะคะ อันนู้นผักกวางตุ้งที่เพาะปลูกเอาไว้โตแล้วเหมือนกัน ขึ้นอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ส่วนอันนี้ก็งามงาม เดี๋ยว Wimol ก็จะต้องไปแยก แยกลงแปลง แยกใส่ถุง งามค่ะ งาม นี่นะคะ ผักบุ้งแก้วค่ะ Wimol จะปลูกไว้ในโอ่งนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ก็ปลูกได้สามวันแล้วค่ะ ปลูกได้สามวันแล้ว เริ่มงอกแล้วค่ะนี่ บุ้งแก้วค่ะ บุ้งที่ใส่เย็นตาโฟ ทดลองปลูกค่ะ เพิ่งเคยปลูก เห็นในคลิป เห็นในคลิปค่ะ เพื่อนเพื่อน เพื่อนๆชมดีคะนี่ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะคะ มะเขือเทศก็ต้นอวบแล้วค่ะ คลิปที่แล้วยังต้นเล็กอยู่เลยค่ะ คลิปนี้ผักปลังก็ที่เพาะเอาไว้งามแล้วค่ะเนี่ย เอากิ่งมันสามกิ่งค่ะ ปักชำไว้ งามสดใสแล้วค่ะ เนี่ยค่ะดูมะเขือเทศจะต้นอวบมากเลย Wimol จะปลูกไว้ในถุงนะคะ จะไม่ลงดินนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศน่ะหน้าร้อน มันก็ไม่ร้อนนะคะ มันก็มีฝนปลายๆ แต่ก็อาจจะทำ เอ่อ การเจริญโตของเขาไม่ได้ดี ก็เลยปลูกใส่ถุงเอาไว้ แล้วก็เอาไว้ในที่ร่มหน่อยๆค่ะ เวลามีร่มเกินไปเราก็ออกมารับแสงแดดหน่อยๆ ให้ชมอีกแปลงนึงนะคะ แปลงนี้งามมากเลยค่ะ ใบแมงลักนะคะ ผักแมงลักค่ะ นี่งามมากเลยค่ะ Wimol เอ่อ อะไรนะ ปุ๋ยคอก เอ่อ ใส่ปุ๋ยคอกน้ำนม เหมือนเดิมค่ะ Wimol จะใช้เหมือนเดิม น้ำนมแล้วก็ เอ่อ น้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ งาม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 มากเลย น่าทานมากๆเลยค่ะ น่า น่าเด็ดทานมากเลย อันนี้กระเพรา กระเพราก็ขึ้นหย่อมแย่มหย่อมแย่มค่ะ กระเพราไม่รู้เป็นยังไง ปลูกหน้าฝนแทนที่จะได้ผลผลิตดีกับ ได้มาแค่นี้เอง ไม่เหมือนปลูกตอน เอ่อ ประมาณเดือนมกรากุมภาเนี่ยจะขึ้นดีมากเลยค่ะ แต่ปลูกช่วงนี้หน้าร้อนจัด หน้าร้อนจัดและมีหน้าฝนแจมๆอย่างเงี้ย ไม่ค่อยขึ้นค่ะ เนี่ยดูค่ะเพาะไว้เยอะเลย ขึ้นแค่หย่อมแหย่มหย่อมเอง ผิดกับแมงลักเลยค่ะ แมงลัก แมงลักปลูกพร้อมกันแต่โตขนาดนี้แล้ว งามมาก